ตอนที่ 23 การมาเยือนของกษัตริย์ ในที่สุดวันเสด็จของเหล่ากษัตริย์แห่งเอเดนก็มาถึง วันที่อากาศแจ่มใสที่สุดอย่างไม่เคยมีมาก่อน แสงแดดแผ่จ้า ท้องฟ้าสดใส มีแต่สายลมเย็นพัดอ่อนคลายร้อนตลอดทั้งวันอย่างประหลาด สมกับเป็นถ้อยคำของเหล่าพสกนิกรทั้งหลายที่โจษจันกันว่า เป็นเพราะบุญญาธิการของกษัตริย์ ใจความเดียวกันผิดแต่พระนามของกษัตริย์ที่เอามาต่อขานทางด้านท้ายว่าจะเป็นกษัตริย์พระองค์ไหนก็เท่านั้น ถนนเส้นทางหน้าปากประตูกำแพงปราสาทเอดินเบิร์กที่ถูกปรับปรุงขยายใหม่ เพื่อรับการเสด็จคลาคล่ำไปด้วยประชาชน ตั้งแต่ตะวันยังไม่ขึ้นจากขอบฟ้า ในบริเวณถัดห่างจากช่วงระยะ 300 เมตรจากประตู บัดนี้มีผู้คนแห่แหนมารอรับเสด็จ ตั้งกระโจมรายล้อม บางคนถึงกับเข็นเกวียนมาขายของเพื่อหารายได้ ผู้คนที่มามีตั้งแต่เด็กตัวเล็กน้อยไปจนถึงคนแก่70 ธงประเทศต่างๆบัดนี้แข่งกันมาสะบัดไสวไปมาดูละลานตางดงามนัก นักเรียนเอดินเบิร์ก10 กว่าคนผู้บัดนี้อยู่ในฐานะผู้ถวายการอารักขาเดินตรวจความเรียบร้อยโดยรอบ ประชาชนที่มารอรับเสด็จ ถูกกันให้อยู่เพียงข้างหลังเชือกกำมะหยี่สีทองที่ขึงเป็นแนว ส่วนทางด้านหน้า บัดนี้สภาสูงแห่งเอดินเบิร์กอันประกอบไปด้วยหัวหน้าป้อมอัศวิน ปราสาทขุนนาง ปราการปราชญ์และแผ่นดินประชาชน ต่างมายืนรอรับเสด็จกันอย่างพร้อมเพรียง กำหนดการเสด็จของกษัตริย์แต่ละพระองค์บัดนี้อยู่ในมือของหัวหน้าปราการปราชญ์ แสงแดดยาม10 โมงกระทบยอดปราสาท พลันแสงอาทิตย์ก็ถูกบดบังจนมืดครึ้ม เสียงร้องสนั่นจากฝูงมังกรบินที่ถลาเข้ามาอย่างมืดฟ้ามัวดิน หวูดสัญญาณแรกดังกึกก้อง ธงสีน้ำเงินทองถูกชักโบกสะบัดไหว กับเสียงประกาศถวายพระพรสนั่นลั่น เซธ ฮาวเวิร์ด King of Gemini ขอจงทรงพระเจริญ แสงแดดผ่อนร่มเมื่อตะวันคล้อยต่ำสายลมอ่อนโชยพัดคลายดับไอร้อน แต่คลายความเหนื่อยล้าจากการยืนจนขาแข็งทื่อไม่ได้ แล้วช่วยไม่ได้สักนิดกับไออาการคอแห้งเป็นผง มันจะไม่ขาแข็งได้ยังไงกับไอการมายืน10 ชั่วโมงอยู่นี่ แล้วจะไม่เป็นผงได้ยังไงกับไอการต้องมาเป่าแตรบ้าๆจนคอจะโพ้งไปแล้วเกือบ20 กว่ารอบ นึกไม่ออกว่าทำไมจู่ๆจึงถูกส่งมารับหน้าที่เป่าแตรต้อนรับ ยืนจนยืนไม่ไหว สุดท้ายต้องค่อยๆแอบซุบลงมานั่งหลบเหนื่อยที่มุมกำแพง หวังว่าไอ้กำแพงสูงคงพอจะบังความเหนื่อยล้าของเธอลงได้บ้าง สายตารุ่นพี่ที่ยืนถือธงแต่ผลัดกะมาแล้วสามรอบมองเธอด้วยความเห็นใจนิดๆ พอเห็นรอยยิ้มของรุ่นพี่ รุ่นน้องที่ดีก็หันกลับไปทำหน้าที่อย่างแข็งขัน ให้โอกาสรุ่นพี่ได้พักสักชั่วครู่ ที่ไอ้เด็กถือธงมันยังมีผลัดกะ แต่ทำไมคนเป่าแตรถึงไม่ผลัดกะกับเขาบ้าง เฟรินถอนหายใจเฮือกก่อนซดน้ำที่รุ่นพี่รุ่นน้องหิ้วมาฝากจากข้างล่างลงคอไปอีกหลายอึก ก่อนทอดสายตามองเหล่ารุ่นน้องที่ต้องมาทำหน้าที่ถือธงอย่างสงสารแกมเห็นใจ พอไม่ใช้เวทมนต์เรื่องง่ายๆก็กลายเป็นเรื่องยุ่งยากไปหมด สมัยก่อนแค่เปลี่ยนธงจากป้อมอัศวินไปเป็นปราการปราชญ์หรือปราสาทขุนนางไปเป็นแผ่นดินประชาชนหรือเปลี่ยนมาเป็นธงเอดินเบิร์ก ง่ายซะยิ่งกว่าง่าย ฉึบๆฉับๆงดงามพร้อมพรัก แต่พอห้ามใช้เวทมนต์เท่านั้น จะไปโทษใครได้นอกจากอาจารย์แม่มดวิงกี้ที่เส้นใหญ่สู้อาจารย์เจ้าชายชามัดไม่ได้ก็แค่นั้น ธง24ประเทศต้องทำเตรียมไว้ให้หาคนมายืนเปลี่ยนถือ เป็นที่รู้กันว่ากษัตริย์องค์ไหนจะมาเมื่อไหร่ตามกำหนดการ พอคณะกษัตริย์มาปุ๊บ ข้างล่างเป่าแตร เธอเป่าแตร พวกรุ่นน้องก็พร้อมใจกันหยิบธงขึ้นมาโบกไหวๆ คนข้างล่างดูก็คงเห็นสวยดีหรอก แต่หารู้ไม่ว่าข้างบนปวดหัวกันจะเป็นจะตายกับธง24ธงที่วางเรียงกันเป็นตับ ที่วุ่นที่สุดเห็นจะเป็นจักรพรรดินีวิเวียนนานิยาผู้ทรงเอาแต่พระทัย สงสัยไม่เชื่อไอโรมันคงไม่ได้ซะแล้ว เวนั่นดันไม่มาตามกำหนดการที่บอกว่าจะมาตอนบ่ายสอง แล้วมันถึงได้มั่วชุลมุนอีตอนที่ริชทอร์มาถึงตอนบ่ายสาม แล้วลำดับธงที่เตรียมไว้มันเริ่มเละ ข้างล่างเป่าแตร เธอเป่าแตร พวกรุ่นน้องชูธง ธงที่ทำเอาคนด้านล่างพากันอึ้งสนิท เพราะดันไปชูธงของเวนอนต้อนรับพวกริชทอร์ เจ้าหญิงวีชาโนเอล หัวหน้าปราการปราชญ์ส่งคนขึ้นมาบอกภายหลัง ที่คณะเสด็จผ่านไปแล้ว จนป่านนี้เธอยังไม่รู้เลยว่าตกลงผลมันยังเป็นยังไงบ้าง ธงของริชทอร์เลยสรุปไม่ได้โบก ส่วนธงของเวนอนป่านนี้จับแยกออกมาแล้วยังไม่รู้ว่าจะจัดเข้าไปในกลุ่มตามลำดับได้ยังไง แต่ถ้าไม่นับความชุลมุนวุ่นวายที่ชวนปวดหัวกับความเหนื่อยล้า กับคอที่แห้งเป็นผง ภาพขบวนเสด็จด้านล่างก็ตื่นตาตื่นใจมาดีไม่น้อย แต่ละเมืองยกกันมาอย่างกองทัพย่อมๆละลานตาน่าดู บ้างก็เป็นกองทัพมังกรไฟ บ้างก็เป็นมังกรน้ำ สวยที่สุดเห็นจะเป็นกองทัพมังกรมงกุฎดอกไม้จากกิลเดเรต แล้วตื่นตาตื่นใจที่สุดเห็นจะเป็นขบวนเสด็จคชสารจากแอเรียส ส่วนที่บัดนี้ยังไม่หาย ชวนอดสงสัยไม่ได้ นี่คือคิงแอเรียสจะทรงช้างจากแอเรียสเดินทางข้ามเวนอนคาโนวาล บารามอสมาจนถึงเอดินเบิร์กจริงๆเหรอ ถ้ามันใช่ มันคงเป็นการเดินทางที่ยาวนานและลำบากน่าดู หรือว่าช้างแอเรียสจะบินได้ หรือว่าท่านจะใช้มังกรขนเอาช้างมาจากแอเรียส ช้างเป็นสัญลักษณ์แห่งแอเรียส การทรงช้างดูประกาศศักดิ์ศรีของแอเรียสได้เข้าท่า แต่กรรมวิธีมันน่าสนใจอยู่ไม่น้อย เฟรินหมายเหตุเอาไว้ในใจว่าเป็นข้อสงสัยที่ยังไงต้องไปเลียบเคียงถามจากโรเซวาเรส ไอ้หมอนั่นมันต้องมีคำตอบให้แน่ๆ เพราะมันรอบรู้ไปหมด การอยู่บนยอดกำแพงทัศนวิสัยกว้างไกลก็ดีก็จริง แต่มองภาพกษัตริย์กับผู้ติดตามข้างล่างไม่ค่อยชัดนัก ถึงได้พลาดโอกาสยลโฉมกษัตริย์ราชินีกับเจ้าชายเจ้าหญิงอย่างน่าเสียดาย ไม่มีโอกาสแม้แต่ร่วมพิธีการรับเสด็จทางด้านล่าง เท่าที่เลียบๆเคียงๆมา ป้อมอัศวินมีเรื่องขับกับปราการปราชญ์ เพราะเรื่องนี้ไม่ใช่เบา เพราะในฐานะฝ่ายให้การอารักขา นักเรียนฝ่ายอารักขาต้องเข้าปฏิบัติหน้าที่เพื่อทำการคุ้มครองกษัตริย์เป็นงานแรก โดยให้ความสำคัญของกษัตริย์ตามลำดับความสำคัญของเมือง แน่นอนว่ากษัตริย์ที่สำคัญกว่าก็ต้องใช้คนที่เก่งกว่าไปอารักขา อย่างที่ส่งไทนอสไปอารักษาไฮคิง หรือส่งโรเวนไปอารักขาบาโร ขณะที่ปราการปราชญ์และปราสาทขุนนางมีความเห็นในเรื่องระเบียบพิธีต้อนรับและรับรองว่าควรจะให้เจ้าชายของแต่ละประเทศแต่ละเมืองทำหน้าที่ต้อนรับคิงของตัวเอง เพื่อได้สร้างความอบอุ่นและเป็นกันเอง ส่วนคนอารักขาควรส่งนักเรียนจากประเทศนั้นไปอารักขาคิงของตัวเอง ซึ่งตามบทสรุปนี้ โรเวนควรไปอารักขาคิงเจมินาย แล้วหาคนอื่นจากคาโนวาไปอารักขาบาโร แมเรียส เวนอน และอื่นๆ หลังจากถกเถียงกันเป็นนานอีกเช่นกัน ตามที่โรเล่าให้ฟัง งานนี้ป้อมอัศวินเป็นฝ่ายชนะ เพราะมันจะเป็นการสร้างความแบ่งแยกใน 24 ประเทศแทนการสร้างความสัมพันธ์ และยังเป็นการไม่ปลอดภัยอย่างรุนแรง ถ้าจะส่งคนเก่งๆไปอารักษาคิงที่ไม่เป็นอันตรายมาก ขณะที่ส่งคนที่เก่งน้อยกว่า ไปคุ้มครองคนที่ต้องการการคุ้มครองมากกว่า ถึงอย่างนั้นเท่าที่รู้มา ทางปราการปราชญ์กับปราสาทขุนนางก็ไฟท์จนหัวหน้าป้อมอัศวินยอมชูธงผ่อนปรนให้ว่า ในยามที่ขบวนเสด็จดำเนินมาถึงก็อนุญาตให้เจ้าชาย และเหล่าเชื้อพระวงศ์หรือคนที่สมควรไปเข้าเฝ้า ผละหน้าที่ชั่วคราวไปเข้าเฝ้ารับเสด็จได้ช่วงเวลาหนึ่ง แต่แน่นอนคนที่สมควรเข้าเฝ้านั้นย่อมไม่ได้หมายรวมถึงเจ้าหญิงหัวขโมยที่ไม่ได้รับการยกย่องอย่างเธอ เฟรินปาดเหงื่อที่ไหลย้อยคล้อยหน้าคล้อยตาก่อนสะดุ้งโหยงเมื่อเสียงหวูดสัญญาณดังก้องจากด้านล่าง คว้าแตรข้างตัวได้ก็รุกพรวดเป่าหวูดสัญญาณรับกึกก้อง พวกรุ่นน้องที่เตรียมพร้อมอยู่แล้วก็จัดแจงชูธงบารามอสโบกไสว ขบวนเสด็จของไฮคิงจากบารามอส ฝูงมังกรแล่นถลาจากฟากฟ้าอย่างเป็นระเบียบงดงาม เหล่าประชาชนพากันโห่ร้องต้อนรับ โบกธงสีขาว ลายทองปลิวสะบัด ดูน่าตื่นเต้นตื่นใจไม่น้อยไม่แพ้กองขบวนเสด็จของพระราชาคณะอื่น นัยน์ตาสีน้ำตาลคู่โตบัดนี้พยายามส่องแล้วส่องอีก อย่างหวังจะชะแง้ให้เห็นคนอยู่ข้างล่าง กำแพงสูงลิบๆเจ้ากรรม ก็ย่อส่วนคนเบื้องล่างเหลือตัวกระจิ๋วหลิว แต่หัวทองไสวๆอยู่ด้านล่างที่เดินนำพระสภาสูงของเอดินเบิร์กออกมาต้อนรับเสด็จ พอเดาได้เลาๆว่าเป็นอาจารย์เจ้าชายชามัดฟาโรเวล พระอนุชาของไฮคิง ส่วนที่ตามมาติดๆคงเป็นใครไม่ได้นอกจากเจ้าชายบุญธรรมยูริซิส คนนำขบวนเสด็จไฮคิงจะเป็นใครไม่ได้เหมือนกัน นอกจากลาเวนชมาเกอร์ รูปร่างของหมอนี่ไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็สะดุดตาไม่เปลี่ยน ส่วนพระเจ้าตาของเธอ ท่าทางก็คงยังทรงพระรานามัยสมบูรณ์แข็งแรงดี เฟรินทอดสายตามองไปเบื้องหน้าขยับรอยยิ้มนิดๆ พลัน แสงตะวันแผดกล้าก็ดับวูบให้ต้องเงยหน้าขวับขึ้นไปมองบนฟากฟ้า ฝูงมังกรบิน เฮ้ย เมืองไหนละเนี่ย ความตกใจไม่มีประโยชน์เมื่อแสงแตรสัญญาณด้านล่างเร่งกระหึ่มให้ต้องรีบขานรับ พวกรุ่นน้องชักธงมองกันตาเลิ่กลั่ก ก่อนเสียงตะโกนต้อนรับเสด็จจะดังลั่นเป็นสัญญาณให้รู้ว่า เป็นขบวนเสด็จของจักรพรรดินีวิเวียนนานิยา ฝูงมังกรจันทราแล่นลงยังลานกว้าง ขณะที่พนักงานชักธงรีบคว้าธงสีเหลืองมาโบกหยอยๆ ด้านบนว่ายุ่งแล้วแต่คงสู้ความชุลมุนรับเสด็จข้างล่างที่บัดนี้ เจ้าสององค์ดันเกิดเสด็จมาเวลาเดียวกันเดียไม่ได้ ในวินาทีต่อมาเสียงกระหึ่มก็ดังลั่นไปทั่วทั้งลานด้านล่าง พร้อมฝุ่นดินที่ตลบฟุ้งกับขบวนเสด็จของเจ้าองค์สุดท้าย กองทัพนักรบแห่งคาโนวาล ไม่ได้ทรงมังกรที่ดูงดงาม ไม่ได้ทรงคชสารที่ดูน่าตื่นตาตื่นใจ แต่เป็นกองทัพบนหลังอาชาสีดำพ่วงพีในชุดขุนศึกที่บ่งชัดถึงการควบตะบึงมาจากสมรภูมิรบ ไม่ให้คิดสงสัยเลยแม้แต่น้อยว่าจะเอามังกรขนม้าข้ามแดนหรือซื้อม้าเอาแถวๆชานเมืองเอดินเบิร์กหรือเปล่า เพราะมาดนักรบร่างสูงใหญ่สี่คนกับบรรยากาศเคร่งๆนั่น ขจัดข้อสงสัยไปจนสิ้น คณะเสด็จที่ตามเสด็จน้อยที่สุดเหมือนตามรายชื่อที่ระบุไว้ทุกประการ กษัตริย์ปาโรกับสามขุนพลศึกคู่พระทัย เหตุการณ์ด้านล่างยังเงียบกริบ ยังไม่มีใครตั้งหลักอยู่กับการเสด็จมาก่อนเวลาที่แจ้งไว้ ประชาชนผู้มาเฝ้าเสด็จบัดนี้ต่างพากันเงียบฉี่ ขณะที่ภาพด้านล่างไม่ต่างอะไรกับภาพนิ่ง อึดใจใหญ่ๆกับการเผชิญหน้ากันของสามกษัตริย์แห่งเอเดน เวนอน บารามอส คาโนวาล ภาพที่ราวจิตรกรจงใจเอาสีทองสว่างมาป้ายทับสีขาว ก่อนกลบดำมิดด้วยความมืดที่ดำสนิท มันเป็นอึดใจที่เฟรินอยากจะกระโดดลงไปร่วมขอดูเหตุการณ์ใกล้ๆ ก่อนที่เสียงแตรสัญญาณจากด้านล่างจะกึกก้องให้เธอต้องเป่าแตรสัญญาณรับ แล้วรุ่นน้องจะโบกธงสีดำของคาโนวาลให้สะบัดไหว ทำลายบรรยากาศศักดิ์สิทธิ์พิเศษนั้นให้หายวับ แล้วเสียงตะโกนโห่ร้องต้อนรับจากประชาชนจะดังคับกึกก้องไปทั่ว แม้เป็นขบวนเสด็จที่เล็กที่สุดเท่าที่มีมา เสียงที่สะท้อนก้องไปทั้งใจของเฟริน เสียงที่ชวนให้สงบได้ยาก เพราะเป็นเสียงที่บ่งบอกถึงการสนับสนุนจากประชาชนของคิงปีศาจปาโรแห่งคาโนวาล คิงปีศาจที่ไม่ได้รบอยู่เพียงลำพัง แสงจันทร์ลอยเด่นบนฟากฟ้า หลังแสงสุริยาลับหมู่เมฆไม้ ท้องฟ้ายามค่ำคืนนี้ยังคงสดใส ไม่มีแม้แต่เศษขี้เมฆจะมาบดบังรัศมี แล้วหากนี่คือบุญญาธิการของกษัตริย์ ไม่แปลกใจเลยที่คืนนี้อากาศจะได้ดีถึงเพียงนี้ เมื่อนครเอดินเบิร์กเล็กๆบัดนี้กำลังต้อนรับกษัตริย์สำคัญถึง 24 พระองค์ สายลมเย็นพัดพลิ้ว เศษไม้ก็ว่อนลอยโต้ลมเล็กๆ ก่อนร่วงลงพื้น แสงจากคบเพลิงสว่างวาบนำทางอยู่เบื้องหน้า แสงคบเพลิงที่ไม่จำเป็นสักนิด ในคืนที่จันทร์งามเต็มดวง พระจันทร์สวย คืนงาม บรรยากาศเยี่ยม นัยน์ตาคู่สีน้ำตาลเมินมองไปยังแสงไฟสว่างที่ปราสาทเอดินเบิร์กที่ห่างออกไป ก่อนจะเบือนกลับมาจับที่โคมไฟตัวน้อยในมือ แล้วถอนหายใจเบา ก่อนจะเตะโครมเข้ากับก้อนหินเล็กๆ ที่บัดนี้ขัดตาขัดใจให้รำคาญได้ ใช่ พระจันทร์สวย คืนงาม บรรยากาศเยี่ยม แต่มันเรื่องอะไรที่เธอต้องออกมาชมธรรมชาติ ขณะที่คนอื่นกำลังสนุกอยู่ที่ปราสาทนู่น โว้ย บ้าชะมัด เพื่อนๆร่วมรุ่นคนอื่นได้งานต้อนรับดีๆทั้งนั้น ไม่ไปยืนอยู่หน้าประตูก็เข้าไปดูแลสถานที่ใกล้ชิดข้างในปราสาท แย่หน่อยก็อยู่ฝ่ายลาดตระเวนตรวจตรา ถึงยังไงก็มีโอกาสเห็นหน้าคิง ปรินซ์ ไม่ก็ควีนคนสวยสักนิดสักหน่อย แล้วมันเรื่องอะไรที่หลังจากเธอต้องยืนขาขดขาแข็งคอปงอยู่บนยอดกำแพงสูง ไองานต่อมาต้องเป็นห่วงหัวหน้าหน่วยสัตว์พาหนะ ถึงจะเอาคำว่าหัวหน้ามั่งก็เหอะ มันก็คือตำแหน่งที่ถูกสั่งระเห็จมาอยู่หลังสวน ไอ้บ้าคาโล ตะโกนด่าไปถึงไอ้เพื่อนงี่เง่า ทั้งที่มันอยู่ฝ่ายวางแผน จะส่งเสริมเพื่อนกันสักนิดก็ไม่มี ทำไมไม่รู้จักหาตำแหน่งดีๆให้เธอบ้าง ทีคิวยังติดเข้าไปเป็นหน่วยอารักขาประจำปราสาทเอดินเบิร์ก ทีเธอล่ะ ส่งระเห็จมาอยู่คอกมังกร ยิ่งคิดยิ่งกัดฟันกรอด ก่อนกวาดสายตามองไปรอบๆทั้งเหงาทั้งเปลี่ยว แล้วจะส่งคนมาเป็นเพื่อนร่วมงานสักคนก็ไม่มี เดี๋ยวปัดอู้ใช้รู้แล้วรู้รอดเลยไอ้หอกนี่ เจ้าตัวแยกเขี้ยวควับในความมืด ขณะสาวเท้าสบๆตรงไปข้างหน้า บรรยากาศดีๆไม่น่าภิรมย์เมื่อเจ้าตัวคนชมไม่มีอารมณ์สุนทรี ตอนนี้รู้แต่อยากรีบๆเดินยามให้รอบแล้วเสร็จกลับไปหอไปหาอะไรกินอีกรอบให้หายเซ็งชีวิต งานของเธอเป็นงานง่ายๆ แค่เดินดูว่ารุ่นน้องปีหนึ่งที่รับผิดชอบงานมีปัญหาขัดข้องอะไรหรือเปล่า กับเหล่าสัตว์พาหนะพระราชาทั้งหลาย งานตรวจตราแค่เดินคืนหนึ่งสองรอบ รอบหัวค่ำนี่กับเที่ยงคืน จากนั้นก็เพิ่มอีกรอบตอนเช้ามืด งานง่ายแต่น่าเบื่อจัด แต่เทียบกับรุ่นน้องที่ต้องไปนอนกับเจ้ามังกรทรงพวกนี้ก็นับว่าดีหลายฉุม มังกรไฟทรง มังกรน้ำทรง มังกรมงกุฎดอกไม้ทรง ช้างทรง และอีกสารพัดทรง ดูไม่ต่างจากสัตว์ธรรมดาเท่าไหร่ ถ้าไม่นับความหยิ่งยโสเอาใจยาก ชนิดที่เจ้าสัตว์บางตัวถึงขนาดหางตาไม่แลเธอเวลาเข้าไปดูมันใกล้ๆ ยิ่งเจ้าช้างทรงของคิงริชาร์ดจากแอเรสด้วยแล้วยังน่าถีบเข้าไปใหญ่ ทำเป็นมองเธอด้วยหางตาห่วงเนื้อห่วงตัวไม่เข้าท่า บทสรุปของเฟรินว่าเจ้านั่นหวงตัวมันก็เล่นแหกปากสครับคอก แค่เธอเอามือตบข้างตัวมันบ่อยๆหน่อยเดียว แล้วเธอถูกโฉลกกับสัตว์ทรงพวกนี้ที่ไหน ไอ้คนแบ่งงานมันก็น่านัก แสงไฟสว่างลิบๆอยู่ข้างนอกจากคอกมังกรของเวนอนเร่งให้คนขี้เบื่อเริ่มเร่งฝีเท้า เวนอน เวนอน มังกรจันทราของเวนอน เฟรินส่งเสียงหงุดหงิดร้องเป็นเพลงคลายความหงุดหงิดของตัวเอง สาวเท้าเร่งย่ำไปตามทางเปลี่ยวๆ ทะลุออกหลังสวน ก่อนโผล่ตรงหน้าคอกและสองขาจะหยุดแข็งทื่อ ผู้คุมกฎลอเรนซ์ ดอน นัยน์ตาฉายประกายดุดวงหน้าเคร่งกับสัญลักษณ์ที่ประกาศความหงุดหงิดเป็นนิจ ผู้คุมกฎคนสำคัญแห่งป้อมอัศวิน แสงจันทร์วงกระทับเส้นผมสีทองและเค้าหน้าให้ดูละมุน ท่วงทีลอเรนซ์ยังคงสงบชวนน่ามองในทุกอิริยาบถ ถ้าไม่นับความกระด้างบนใบหน้าและดวงตาที่ทำให้ไม่มีใครอยากเข้าใกล้ และดูเหมือนว่าความกระด้างนั้นในวันนี้จะทวีคูณมาก เรียกได้ว่าผิดสังเกต เกิดอะไรขึ้น เฟรินถามคำถามในใจก่อนระลึกไปถึงอีกเรื่อง ลอเรนซ์มาทำอะไรที่นี่ ไม่ใช่ว่าเขามีหน้าที่คอยอารักขาจักรพรรดินีแห่งเวนอนหรอกเหรอ นัยน์ตาคู่เข้มของลอเรนซ์บัดนี้เบือนมาสบตาต้องกับเธอ แววตาที่ฉายความรำคาญชะงักไปนิด ก่อนเกลื่อนไปด้วยรอยประหลาดใจและหรี่ลงเล็กน้อย เหมือนกับเห็นอะไรที่แปลกประหลาด ถ้ามีดอกเดซี่ให้มังกรของกิลดิเรกได้ กับแค่หยาดน้ำค้างหญ้าแสงจันทร์คงไม่เหลือบ่ากว่าแรงหรอกจริงไหม เสียงทรงอำนาจประกาศลั่นจากภายในคอก นอกจากเอดินเบิร์กจะไม่เห็นเวนอนอยู่ในสายตา หรือคิดว่าเวนอนเทียบไม่ได้กับกิลดิเรกเล็กๆนั่น เสียงพึมพำดังคำตอบที่เธอฟังไม่ได้ถนัด ก่อนจะเป็นเสียงแผ่วที่ทั้งสูงทั้งน่าตกใจ ไม่ต้องมาอ้าง ฟังให้ดี ไฮปรินซ์ของฉันต้องอาบน้ำนมวันละหนึ่งหน ดื่มน้ำจากหยาดน้ำค้างหญ้าแสงจันทร์วันละ3เวลา ถ้าผิดไปจากนี้มันจะไม่สบาย แล้วถ้าไม่สบาย น้ำเสียงเว้นช่วงไปอย่างน่าใจหาย เอดินเบิร์กเล็กๆนี่จะมีปัญญาชดใช้หรือเปล่า ฉันอยากรู้นะ แต่ เสียงอึกอักคราวนี้เร่งให้เฟรินก้าวพรวด ลืมสายตาแปลกๆของคนตรงหน้าไปสนิท ที่ใครที่ไหนมาเบ่งอำนาจกันถึงคอกมังกร แล้วกล้าข่มขู่นักเรียนเอดินเบิร์กถึงขนาดนี้ แต่ร่างที่ถลันผ่านลอเรนซ์เข้าไป แทบจะหลบปลายดาบของบุรุษอีกคนข้างในที่วาดลงมาแทบไม่ทัน แล้วแทบจะยืนขาแข็งทื่อกับดาบที่บัดนี้พาดสนิทชิดคอ เล่นเรียกเอาเลือดในกายกำลังพล่านให้เย็นเฉียบ เฟรินสบสายตากับเจ้าของดาบร่างสูง ข่มสติสงบแล้วสูดหายใจลึกๆยกมือแบหรา ใจเย็นๆนะพี่ชาย ของเล่นมีคมนี่มันอันตรายมากนะรู้หรือเปล่า เธอเป็นใคร เสียงคำถามบ่งความเครียดจริงจัง เฟรินตอบกึ่งจริงกึ่งเย้า ไอ้คนดูแลพวกนั้นมันจะลูกน้องฉันทั้งนั้น สั่งมันไปก็เท่านั้น ไม่มีอะไรพอใจ คุยกันตรงๆกับคนที่รับผิดชอบอย่างฉันดีกว่า คำพูดจงใจส่งให้สตรีเจ้าของเสียงทรงอำนาจที่ยืนหันแผ่นหลังอยู่เบื้องหน้านั่น คนรับผิดชอบ น้ำเสียงเจ้าหล่อนทวนอย่างไว้ตัว ก็ดี ฉันอยากรู้นักว่าใครเป็นคนรับผิดชอบ สิ้นคำกล่าวเจ้าหล่อนเบือนหน้าก็ค่อยๆหมุนตัวกลับมาอย่างช่ำช้า ภาพที่ให้เฟรินต้องเบิกตากว้าง และหัวใจแทบจะแข็งเป็นน้ำแข็ง เจ้าหญิงวิเวียนนานิยา สตรีร่างบางผู้เต็มไปด้วยความภาคภูมิแห่งกษัตริย์ ความงามของดวงหน้าอ่อนเยาว์เบื้องหน้า ยังคงครบพร้อมไม่ผิดจากเก่า ดวงหน้ารูปไข่ นัยน์ตาสีมรกต แต่บัดนี้อะไรบางอย่างในท่วงทีกลับผิดตาไปจากเดิม อาจเป็นเส้นผมสีทองที่เคยไว้ยาวสลวย ที่ถูกรวบตลบสูงจนตึงเปรียหรืออาจเป็นเพราะพระภูษาที่เปลี่ยนจากสีแดงสดใส จากสีสดใสมาเป็นสีดำเครียบเคร่งขรึม หรืออาจเป็นเพราะคำนำหน้าที่เปลี่ยนจากเจ้าหญิงไปเป็นจักรพรรดินี นัยน์ตาสีเขียวมรกตแห่งกษัตรินี นครเมนอนจับมองภาพบุคคลผู้ประกาศตนเป็นผู้รับผิดชอบแน่นิ่ง รอยฉงนพลายเข้าที่กลางพระทัยให้ต้องกระพริบพระเนตรซ้ำ ก่อนสาวพระบาทไปชิดเพื่อหวังเห็นให้ถนัด พระหัตถ์น้อยยกขึ้นส่งสัญญาณให้องครักษ์เอาดาบออกจากคอเชลยผู้ปากกล้า ดวงเนตรบัดนี้จับนิ่งยังนัยน์ตาสีน้ำตาลคู่โตตรงหน้าก่อนที่พระโอษฐ์จะขยับออกเสียงแผ่ว พี่หญิง เสียงของเฟรินที่เย็นเยียบค่อยกลับมาอุ่นวาบ หัวของขโมยผู้สามหาวอาจจะไม่ถึงคาด รอยยิ้มบางขยับส่งให้กับสตรีผู้สูงศักดิ์ก่อนที่หัวใจจะกลับไปเย็นเยียบอีกครั้ง เมื่อพระหัตถ์น้อยสัมผัสที่ดวงหน้าเธออย่างแช่มช้า ก่อนตรัสเอ่ยด้วยถ้อยกระซิบแผ่วเบา หายดีตั้งแต่เมื่อไหร่ ดีเหลือเกินค่ะ ที่พี่มาเป็นพี่หญิงของหญิงได้เหมือนเดิม